พอดครับ
จักโมงอย่างนี้
กินหลายๆเว้าดู
เป็นได้
ขึ้นฮอดแก่บ่คิดฮอดแก่ย่าบ่
โหด
ขึ้นฮอดอียายบ่
เออ เออเออ
พอดขึ้นฮอดอียายบ่
หด
อืม
โอ้
ตอนเนี้ย
ขึ้นฮอดยายบูดบ่ ขึ้นฮอดยายบูดบ่
หด
ไอเดียวดิไอเดียวพี่ตังขึ้นฮอดบ่
อืม
หด
โอ้โหขึ้นฮอดบ่
หด
ฮอด ชวนอียายกินข้าวเร็วอียายกินข้าว
จักแล้วอืม
เร็ว
เออเอองั้นเราโทรไป
ยายเองเขา
เออ
เออเออเออตอนนี้ละ
น้องพอดกินข้าวผัด น้องพอดกินข้าวผัดมาดู
เออเออเออตอนนี้
น้องพอดมาดินห้องเอ้ยมาดู พอดมาดินห้องเอ้ย เว้าเร็ว
เธอดียังไง
เออมาดินห้องเอ้ย แล้วยังเมื่อหายายเด้อ เว้าดูยังเมื่อหายายเด้อ เว้าเร็ว